ครับสวัสดีครับนะครับ ตอนนี้ก็แผง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ระบบตามตะวันนะครับ คือแต่ตอนนี้ตอนเช้ามาก็เอียงมาทางนี้นะครับ คือรับแสงตะวันเพื่อให้แผงหรือกระแสไฟมีประสิทธิภาพนะครับ อันนี้เราก็ขับเคลื่อนด้วยนะครับ แขน ดาวเทียมนะครับ แขนดาวเทียมนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นระบบนะครับ อันนี้ เมนวลนะครับ ถ้าเป็นออโต้ นะครับ เดี๋ยวแล้วผมจะลองให้ดู นานๆมาจับทีก็ยังว่าแหละ ครับ ตอนนี้เครื่องก็ทำงานแล้วนะครับ อันนี้คือ อ่าก็ระบบออโต้ ก็ทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เรากดเมนวลอยู่นะครับ ก็บังคับให้กลับไปอยู่ ทางทิศตะวันตกนะครับ เราบังคับด้วย นี้นะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ ก็เราปล่อยเป็นระบบออโต้นะครับ ก็มาทางทิศตะวัน ออกแล้วนะครับ ครับ ก็ใช้แบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์ นะครับ ก็ใช้ไฟได้นะครับ อ่า เจ็ดวัตต์ก็ได้ประมาณ ยี่สิบ ดวง สิบแปด สิบเก้า ดวงนะครับ อ่า ตอนนี้ก็หยุดทำงานแล้วเมื่อแสงตะวันสัมผัสกับแผง ขนาดเล็กนะครับ ที่เป็นตัวเซ็นเซอร์ โอเคครับ